สวัสดีครับ ที่นี่
เจ้ากระเดียวน้องจะได้ใจ
อ่าถึงโฮมโปรแล้วนะครับ
กระเดียวนี่เลยไอ้กระเดียวน้องอย่าไปซื้อจ้าไปซื้อเก้าอี้ก่อนนะเจ้า อะไรเอ้า
โอเคครับ
เต้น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  เจ้าขอรบกวนทำกันนะเจ้าอันกระเดียวน้องขอไปดูเก้าอี้ก่อนกระเดียวออกมาไอ้สองอย่างเลยนะเจ้าอันนี้เก้าอี้แล้วก็อันนี้เนาะ ไม่เอเจเนาะ จะพาไอ้รอนี่ไอ้แล้วน้องจะดูเรื่องไหนอ่ะ เจ้าเจ้าอันนั้นขอตัวนะเจ้า ไปซื้อเก้าอี้กับไฟ
ตามผมไปดูนะครับ
จะเดิน
ใช่ค่ะพี่ นีน่าหรือพี่นีน่า ใช่ค่ะพี่ปูพี่ปู
เดี๋ยวน้องบีแลกซื้อกระติกนี่ใบหนึ่งไหมเก็บไว้เลย ของเราอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้เอามา อันนี้อันนี้มีแล้วนะคะอันนี้มีแล้ว
ใส่ลังเหรอ แอบเกะกะนิดนึงนะ
ถ่ายตูดมีความสุขไหม
นี่มันไม่ขนาดนั้น
นี่เราก็ตามคุณหมอ เกตแล้วก็คุณหมอน้ำฟ้านะครับ
มาซื้อ เก้าอี้
มาดูเก้าอี้กัน
เนี่ยนี่น่ารักอ่ะ
เนี่ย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  เอออันไหนของเจ้าที่พลาสติกกับเราที่พลาสติกเราไม่ขาดจอนี่
ตามมาตามมา โอ้ยใครอ่ะ
คนใจหา
ฮะ แล้วต้องมีใครอะสวยจังเลยเดินผ่านกันเนี่ยอุ้ยใครอะ
ชมตัวเองก็เป็น จะมีเลี้ยง
คนหลังนะไม่เอาคนหน้านะ
วันที่ว่า
เอาคนเอาหลังหลัง
มื้อเย็นนี้จะเป็นอะไรบ้างหนูก็ยังไม่รู้เลย
ก็มาดูเก้าอี้นะครับ มาดูเก้าอี้
ได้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 
น่ารักดี
อืมนั่งรวมรวมรวมกันไปเลยอ่ะ
แบบนี้นะ
เก็บของหมายถึงว่า
แบบนี้นะกลมๆเหรอ
เอาขึ้นรถได้นะใช่
กลมๆเหรอคุณหมอ
นี่นี่จัดรายจัดรายการอยู่นี่ค่ะ
นี่หนาด้วยนะ
หนา
ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย
อันนั้นแหละ
อันนั้นแหละ
เอากี่ตัว
เนี่ยนะ
เรามีกันกี่คนนะ
โอ้ถ้าถามว่ากี่คนคือเยอะมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รอบกองไฟจะวงใหญ่มากเลยนะคะ
เดี๋ยวนะนับก่อนทั้งหมดกี่คนนางฟ้านางฟ้าแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ย ใครบ้างวะ
จริงๆนะ
สิบเจ็ด
ถ้าเป็นเสือนะ
เขามีแค่นี้อ่ะ
นั่งแบบกับพื้นอะ
เสือมันถ่ายต่ำมะ
เป็นรูปสต็อกนี้ป่ะนะ
ไม่รู้
มีแค่นี้สิบเจ็ด
เออข้างบนราคาเท่าไหร่คะ เราเลิกขายกันบ้างที่นี่ปิดหรือยัง ไอ้เจ้า
เก้าอี้เลยค่ะ
เก้าอี้ตัวเท่าใด มีของไหม
นี่ clearance sale เหลือสิบเจ็ดตัว
เอาไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
มันเป็น clearance sale
คือเหลือเท่านี้จริงๆ
ใช่แค่นี้แหละ
ไอ้มีราคาใกล้เคียงเออคนหายอ่ะ
คะ
คนหายไปแล้ว
เดี๋ยวเขานั่ง ไปไป ยายลองนั่ง
test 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 test
แต่น่าจะนั่งดี
เนี่ยแค่นี้
มีไหนอยู่ประประมาณร้อยถึงร้อยมั้งวะ
ได้
ไม่มีอ่ะ
ดู นั่งนั่งแล้วทรงพลังทันที
ร้อยนั่งเราสองคน
ดีนะ แน่นกว่าหน่อยนะ
เป็นไงป้า
ได้ใช้ได้อะ เอานี่ฉันใช้ไปไหนอ่ะ
ครับผม สอบถามได้นะครับ
มีอยู่แค่นี้เหรอครับพี่
ครับใช่
มีแค่ที่เห็นนี่แค่สิบเจ็ดตัว
แล้วเขาดูตรงนั้นว่ามันมีอีกไหม
อืม
อ่าต้องการประมาณกี่ตัวครับผม
อันอย่างไร
ต้องการมากี่ตัวคะ
ต้องการประมาณกี่ตัวครับ
อันเนี้ย
อันได้ซาวตั๋วได้เหรอ
สีไหนครับสีเทาหรือ
สีสีเทาขาวไว้
อุ้ยสาวเทา
สีเทาขาวตัวนี้เนาะ
เจ้าถ้า
เออมีไหมคะ
เดี๋ยวผมขอเช็คสต็
ของนั่ง
อ้ายแล้วมีตังใดที่มันลดราคาแหม
อกก่อนนะครับ
อันนี้แหละเนี่ยอันนี้แหละ
อ่ามีนี่ไง
แหมแปลว่าอะไร
หัวใจที่ว่ามันมีมีแบบที่นั่งได้อ่ะ
พี่พี่คะคำว่าแหมแปลว่าอะไรคะ
อ่าเฉพาะเก้าอี้เหรอครับเก้าอี้ยางนี่จะมีแค่ตัว
เจ้า ถ้ามีที่พักนี้ตั๋วถูกๆสุดนี่ตะไหน
นั้นนะครับ ที่พักตัวถูกๆสุดจะเป็นตัวเนี่ยครับ
ร้อยเก้าเก้า
ไหนน้องพอเหรอ
เดี๋ยวบอกพี่
ตะไหนไอ้
เดี๋ยวบอกพี่โยให้นะคะ
สองสามเก้าเนี่ยนะ
แปลอ๋อแปลว่าอีก
แม่นครับ
ร้อยเก้าเก้านี่ไง
พี่ฟัง
เออ เออทำไมน่าร้อยเก้าเก้าอ่ะ
จัดโปรอยู่ครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วตัวเอง
นี่ก็พอมั้ง เนี่ยอันเดียวกันเลย เนี่ยมีพี่นุ้ย พี่คุณต๋อง โยบีหนู พี่หมอเกตพอละ
หนูไม่ต้องนั่งก็ได้ หนูเดี๋ยวหนูเพราะว่าหนูจะต้องยืนดีกว่า
อีนี่นั่งพื้น ออนไลน์
ใช่
โย
ก็ต้องมีคนสอง
ไอ้ ไอ้เข้าใจยกน้องกำนอนี่มดเลยไอ้
แล้วเมื่อกี้
เสียงจะบ่มีละ
เมื่อกี้ เอฟ ซี ถามว่าอะไร
อะไรนะคะ
ถามเอ่อคุณหมอพูดเป็นภาษาเมื่อกี้เนี่ยถามว่าอะไรนะ
แหมแหมไม่หนูถามเอง
แหมแปลว่าอีก
หนูถามเองถามพี่ เอฟ ซี ว่าแหมแปลว่าอะไร
ขาวนี้นะครับ
หมดเลยไอ้อันนี้หันตัวนึงรุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แปลว่ามีอีกไหมพี่พรทิวาขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่าคนละรุ่นครับผมตัวสีขาวตัวนี้ จะเป็นรุ่นเดียวกับตัวสีแดงนี่ครับ
เอาอันกะ ว่ามีของแล้ววะ
สีขาวสวยดีนะ
มันสูงเท่าเท่ากับไอ้ไอ้ลองลองลองให้น้องดูเนาะ
อ๋อคน มันคนละอย่างกันไงคุณหมอหมอคนละอย่างกัน
เท่านะ
คนละอย่าง
แล้วความสูงเท่ากันไหม เหลือตัวเดียวกันนี่ก็ลดกัน
นี่น่าจะสูงกว่า
อ๋อ
น้อยเดียวอันนี้หันตัวนึงพอละเมื่อกี้ นี่ตัวนึงก็เนี่ยคุมเนี่ยแล้วก็หั่นหั่นมีมีแล้วพอละ
อ่าตัวสีขาวขาวที่ชอบซาวตัวเนาะ
<laughs> ซาวบะจ้าอันนั้นซาวตัวจะไอ้แล้วก็เนี่ยมาละพอละ
ซาวตัวเท่าไหร่
ฮะ
ยี่สิบครับ
ซาวตัวเท่าไหร่ยี่สิบ
โอ้ย
เจ้าเจ้า
บอกหวยเหรอ
บอกหวย
บอกหวยเหรอ
หมอคะที่บอกบอกหวยเหรอ
ซาวตัวไอ้เล่นกันได้เหรอเจ้า
ซี เอฟ Store เพื่อนใช่คืนนี้สนุกแน่นอน
งั้นเราไปซื้อไฟรอพี่นุ้ยซื้อไฟต่อเนอะ อันนี้มันคนละรุ่นกันแต่ว่าเราก็ต้องเอา
คนละอย่างกัน
พี่นุ้ยเอาอันนี้ไปแล้วก็อันนั้นไปไปจบ